ลุ้นมากว่าคุณศรีจะเลือกผ่าที่ไหนลุ้นมากลุ้นยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ
ขนาดนั้นเลย
ถ้าผ่าเองได้ผ่าให้แล้วนะ
ให้หมอผ่าเลยค่ะด้วย
ต้องอธิบายให้เขาฟังเลยว่าแบบนี้เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้
รบกวนช่วยดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะคะ
คือบางทีแบบ
เริ่มเข้าที่ขึ้นรู้สึก happy ขึ้นค่ะ รู้สึกเดินออกไปข้างนอกแล้วคนบอกว่าหน้าเหมือนโยชิอะค่ะ จำหน้าสีไว้ดีๆนะคะ เพราะวันนี้จะบินไปที่ประเทศเกาหลีค่ะ ไปอัพเวอร์ชันหน้าใหม่ค่ะ เนี่ยวันนี้ support โดยคุณเอทั้งหมดนะคะ ตาม IG นะคะเอ Surgery ค่ะ อันนี้เนี่ยคุณเอแบบดูแลดีมากเลยอ่ะ ออกแบบตั๋วเครื่องบินก็คือนั่ง Business Class ไป ไปถึงก็จะมีรถรับส่งมีโรงแรม เดี๋ยวเราตามกันเลยค่ะว่าเวอร์ชันหน้าใหม่ของสี แล้วก็การบริการของคุณเอเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ เจ้าแม่ตัวแม่แห่งวงการศัลยกรรมนะคะ
ปลื้มใจมากที่คุณศรีมาเยือน
นี่ไงถ้าเกิดไม่ดีจริงเราไม่เลือกนะ คุณเอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตื่นเต้นมาก สวัสดีค่ะ ชื่อเอนะคะ ก็เป็นเจ้าของ IG เอ Surgery นะคะศัลยกรรมเกาหลี ถ้าใครติดตามเรื่องศัลยกรรมเกาหลีก็น่าจะเคยเห็นเอกันมาบ้างแล้วค่ะ
ตานางสวยมากเลยอ่ะ
<laughs>
นะคะอ่ะแล้ววันนี้เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วเราต้องทำอะไรกันบ้างคะปกติแล้ว
ก็เดี๋ยวเราก็จะต้องถ่ายรูปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะคุยกัน
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอคุณหมอตรวจร่างกายนะคะ
ค่ะ อืม
CT สแกนถ้าเกิดว่ามีโครงหน้า แล้วก็เจาะ
ค่ะ
เลือดถ้าไม่มี แล้วเดี๋ยววันนี้ก็จะพาคุณศรีทัวร์ทุกชั้นทุกทั้งโรงพยาบาลเลยค่ะ
โอเค เลิศ ไปค่ะ
ว่าแต่ละชั้นมีอะไรกันบ้าง
ดีค่ะ
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ชั้น 3 กับชั้น 4 จริงๆเป็น consultation ของคนเกาหลี
อ่า
แต่เราจะมาถ่ายรูปกันที่นี่ชั้น 2 ก็จะเป็นแผนกต้อนรับ
อืม
แล้วก็เป็นคาเฟ่ของทางโรงพยาบาลแล้วก็ทั้งหมดมี
อืม
12 ชั้น เดี๋ยวเราไปทัวร์กันค่ะ
แล้วโอเคค่ะ อันดับหนึ่ง
โอ้ยดีใจมากเป็นโมเดลที่ดีใจที่สุดตั้งแต่เคยได้โมเดลมา
เออ อุ้ย ได้รับเกียรติมาก
เคยได้โมเดลที่แบบยอดติดตาม
เออ
4-5 ล้านก็ไม่ได้ดีใจเท่าได้คุณศรีนะ
ใช่ไหมคะเพราะเรารู้เลยค่ะว่าต่อไปเราต้องปังแน่นอน
ใช่อันนี้ดี ใช่เราต้องปังแน่นอนคนระดับนี้เลือกมาลุ้นมากว่าคุณศรีจะเลือกผ่าที่ไหนลุ้นมากลุ้นยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกนะ
ว้า ขนาดนั้นเลย
ถ้าผ่าเองได้ผ่าให้แล้วนะ
ให้หมอผ่าเลยค่ะด้วย ขอให้หมอผ่านะคะ
<laughs> ไม่ได้ทำให้ทุกอย่างขนาดนั้น
ทีนี้เนี่ยจะมาบอกว่าทำไมถึงต้องเลือกคุณเอใช่ไหม ดูหน้านางสิคะ <laughs> เป็นส่วนหลักเลยให้ดูนะอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเราทำแล้วเนี่ยเรา คือ represent ออกมาแล้วแบบดูดีอะไรแบบเนี้ยเราก็อยากจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกับบางเอเจนต์ที่เราดูไปแล้วโอ้โห นี่ทำแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าใครนะคะแต่ก็ให้ดูเอาเองแล้วกันเนาะความแตกต่างระหว่างเอ Surgery กับเอเจนต์คนอื่นมันเป็นยังไงคะ
คือ เอ๋มั่นใจว่าเอ๋เป็นคนที่หาความรู้เหตุผลที่เอ๋ติดตามคุณศรีมานานเพราะว่าคุณศรีมีความรู้ดังนั้นคือมันเป็นสิ่งที่เอ๋ชอบเป็นคนที่ชอบแบบนักวิชาการ research อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือถ้าเอ๋จะทำงานในสายไหนเอ๋จะต้องมีความรู้จริงในสายนั้นคือเวลาเอ๋ทำงานกับคุณหมอกับโรงพยาบาลเนี่ยคือเอ๋มีความบ้าการผ่าตัดเยอะมากเลยนะคือชอบดูวิดีโอผ่าตัดเอ๋สามารถเห็นเขาแบบกรีดเลือดเปิดอะไรเงี้ยคือชอบดูชอบวิเคราะห์
อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นคนที่เก็บข้อมูลเก็บทุกอย่างแบบลูกค้าเพศไหนวัยไหนทำอะไรแล้วจะดีอันไหนหายเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อมูลว่าทำยังไงถึงจะหายไวอันไหนควรจะผ่าตัดอันไหนปัญหาจากเคสที่ผ่านไปเอจะนำทั้งหมดมาทำแบบวิจัยวิเคราะห์เลยแหละเพื่อที่จะพัฒนาทุกๆเคสที่ในอนาคตให้มันดีขึ้นที่สำคัญก็คือสาวๆส่วนใหญ่ทำศัลยกรรมแล้วไม่จบเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาอยากได้อะไร
อืม
บางคนเนี่ยเขาแค่อยากจะผ่าตัดอะ
อืม
เขาแค่อยากจะสวยขึ้นแต่เขาก็ไม่เข้าใจว่าเขาอยากจะสวยขึ้นตรงไหน
ตรงไหน
ปัญหาคือเราจะไปทำผิดหมอผิดที่ผิดตำแหน่งดังนั้นก็คือคนที่มาคุยกับเอ๋ในอันดับแรกเอ๋จะต้องคุยดึงความต้องการเขาก่อนว่าจริงๆเขาต้องการอะไรเหมือนที่เอ๋คุยกับคุณศรีอะว่าแบบอยากได้อะไรหลังจากนั้นเราก็จะวิเคราะห์เอาข้อมูลทั้งหมดนี้ออกมาเพื่อที่จะไปคุยกับคุณหมอถ้าใครไม่มีแบบมาเอ๋ก็จะคุยกับเขาเพื่อที่จะดึงแบบออกมาแต่ถ้าเขามีแบบมาเราต้องอธิบายให้เขาฟังเลยว่าแบบนี้เป็นไปได้หรือว่าเป็นไปไม่ได้
รบกวนช่วยดูหนังหน้าตัวเองด้วยนะคะ
คือบางทีแบบจมูกสั้นแล้วอยากจะยาวมากมันก็จะทะลุอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าเอ๋เน้นอะไรเอ๋เน้นความเป็นธรรมชาติอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยก็คือไม่เน้นแบบคางแหลมเปี้ยว
เออ
หน้าที่เกลียดที่สุดคือหน้าที่เป็นสามเหลี่ยมคว่ำลงอะ
อืม
ซึ่งมันมีคนเป็นอย่างนั้นเยอะมากแล้วหน้าอย่างนั้นนะแก้ไม่ได้
อืม
ถ้าหน้าอย่างนั้นน่าจะเหมือน
อืม
ET แล้วจะเหมือนไปตลอดแก้ยากมาก
อืม
หน้าผากที่โหนกนูนเป็นปลาทองฉีดไขมันอีท่าไหนก็ไม่รู้อยู่7ปี8ปีโหนกเหมือนเดิมแป๊กแปลกแปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตาโตจนถลนคือตาเนี่ยถ้าโตจนถลนนะแก้ให้เล็กแทบจะไม่ได้เลยใช่
อืม ไม่ได้ คุณเอ๋สีอ่ะเงินไม่อั้นเลยนะคะ
ค่ะ
อยากหน้าแบบน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
คือคนรวยมีเต็มโลกค่ะแต่คนหน้าตาดีมีนิดเดียวแล้วเห็นไหมคะว่าใหม่ดาวิกามีคนเดียวในประเทศไทยเพราะว่าเราจะสวยอย่างใหม่ดาวิกาได้เราต้องมีบุญด้วยค่ะมีตังค์อย่างเดียวไม่ได้ค่ะคุณศรี
คุณเอ๋จะสรุปว่าคุณสีคะรบกวนไปเกิดใหม่ค่ะ <laughs> แต่ก่อนไปเกิดใหม่รบกวนทำบุญเยอะๆด้วยนะคะ
มีลูกค้าที่ทำไปแล้วบอกว่าเขาจะไม่ตายแล้วเกิดใหม่เพราะว่าตายแล้วเกิดใหม่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะสวยไหมเขาทำหน้าก่อนเขาจะสวยชัวร์ค่ะถ้าตายแล้วเกิดใหม่ไม่สวยทำไงอะ
ทำหน้าสวยชาตินี้นะคะทำบุญสวยชาติไหนไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องดังนั้นก็คืออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือคนชอบกลัวว่าทำศัลยกรรมแล้วหน้าเราจะเหมือนคนอื่น หนูอยากได้เป็นตัวเองอะค่ะพี่เอพี่อยากหน้าเป็นพี่เองพี่จะหน้าเป็นพี่เองค่ะพี่หน้าเป็นคนอื่นไม่ได้ต่อให้พี่จะทำทุบโหนกกรามคางดึงหน้าดึงคอตาจมูกพี่ก็จะเป็นได้แค่พี่ที่สวยที่สุดพี่จะเป็นคนอื่นไม่ได้เออยากเป็นยาย่ามากถ้าทำหน้าแล้วเป็นยาย่าได้เอยอมจ่ายไม่อั้นเพื่อที่จะเป็นค่ะแต่ว่าก็เป็นไม่ได้ค่ะ
ใช่ แต่ก็ไม่ได้
นั่นก็คือตังอย่างเดียวช่วยไม่ได้นะคะ
ดังนั้นคุณเอกก็ต้องทำบุญเหมือนกันนะคะ
ถูกต้องค่ะ
<laughs> เนี่ยค่ะก็คือนี่คือความแบบความจริงใจแล้วก็ความละเอียดแล้วก็การแบบวิเคราะห์โครงหน้าได้ของคนที่มีความรู้พอเราคุยกับคุณเอกเนี่ยเรารู้สึกมั่นใจมากเลยเพราะคุณเอกบอกว่าเฮ้ยคุณเอกสามารถเลือกได้เลยว่า ถ้าเธออยากได้แบบนี้แบบนี้เขาจะเลือกหมอให้เราได้ กับการที่เราเดินเข้ามาเองเราไม่รู้เลยว่าหมอคนไหนดีหรือไม่ดีเขาก็จะแนะนำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นไปใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราใช้เอเจนต์เราจะรู้สึกว่า เราไว้ใจเรา rely on เขาได้มาถึงแล้วเขาก็จะแนะนำได้ว่าอยากจมูกแบบนี้ทำกับหมอคนนี้สิอยากตาแบบนี้ไปทำกับหมอคนนี้สิซึ่งเราเองเราเลือกไม่เป็นหรอก ถ้าเราไม่มีคนที่มีความรู้อยู่ตรงนี้ เราก็จะไม่มั่นใจไงมาครั้งเดียวก็ให้มันจบไปเลยถูกไหม
ก็อันนี้นะคะเป็น ref ที่คุณศรีอยากได้นะคะ
ส่งมาก่อนจริงๆชอบูตากับชอบจมูกก่อนนะไม่รวมโครงหน้านะเพราะรู้ว่าโครงหน้าไม่ใช่
ชาอึนอ เนี่ยแหละจะบอกว่าจริงๆอ่ะคนเราอ่ะโดยรวมอ่ะที่เขาดูดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบที่โดยรวมกันอันเนี้ยคิดว่าจมูกกับตาน่ะไม่มีปัญหาตาของเขาอะค่ะเป็นตาสองชั้นหลบในแต่ยังเห็นชั้นอยู่นิดหนึ่งก็คือเรียกว่าพอเห็นชั้นมากกว่าหนุ่มเกาหลีทั่วๆไปเพราะว่าหนุ่มเกาหลีบางคนก็คือจะไม่เห็นชั้นตาเลยส่วนใหญ่อะแต่ว่ามันก็จะดีเพราะว่าคุณสีเป็นคนที่มีชั้นตาอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันหลบ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองปรึกษาคุณหมอดูว่าถ้าเราดึง Endotine ขึ้นไปมันก็จะเห็นชั้นตาแต่ทีนี้พอเห็นชั้นตาแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องกรีดยาวก็ได้ลองถามคุณหมอดูว่าถ้าแบบยกขึ้นไปแล้วเห็นชั้นตาแล้วเราแค่เย็บจุดรวมกันได้ไหมเพราะว่าปัญหาตอนนี้ก็คือข้างหนึ่งอะมีชั้นเดียวอีกข้างนึงมีประมาณ 3-4 ชั้นแล้วแต่อารมณ์
แล้วอี3-4ชั้นมันก็ต้องเก็บไหมเก็บหนังเก็บอะไรเหมือนอยากให้คุณหมออ่ะจัดระเบียบตาใหม่อ่ะ
ก็เนี่ยแหละคุณหมอเขาก็จะต้อง เข้าใจค่ะ
ให้มันให้เป็นชั้นเล็กๆก็ได้แบบธรรมชาติไม่ได้แบบโอ้อยากได้ตาโตเป็นชั้นใหญ่อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ใช่ไม่ได้ เราต้องอ้างอิงจากรูปนี้จมูกได
ใช่อาจจะแบบมีตาเป็นชั้นเล็กๆแต่ว่าเหมือนจัดระเบียบหนังตาใหม่หนังตาเยอะอะไรอย่างเงี้ยจัดระเบียบใหม่หมดเลย
้
ปึ๊บเหมือนเข้า
เข้าใจค่ะ
Photoshop จัดระเบียบ
ทีนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยก็คือว่าคุณศรีเป็นคนที่มีโหนกสูงแต่กรามกับคางเล็ก
<chuckles> อย่างเงี้ย เออ อืม อืม
หน้าเนี่ยก็จะคนละทรงเลยเพราะว่าชาอึนอูเขาจะมีลักษณะของโหนกกับกรามที่อยู่ในระนาบเดียวกันถ้าเกิดนับจากข้างบนตรงลงมาข้างล่างแต่ของคุณศรีเนี่ยก็คือโหนกกับกรามก็คือกรามมันจะเข้าไปเหมือนว้าวเข้าไปแบบนี้ดังนั้นก็คือในส่วนของรูปหน้าเนี่ยจะได้แบบนี้ทำไม่ได้แต่ว่าตากับจมูกอะได้ก็คือใกล้เคียงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งที่คุณศรีต่างกับเขาก็คือในเรื่องของไขมันคือคุณศรีไม่มีไขมันเลยแล้วก็จมูกเป็นส่วนๆเช่นหน้าผากขมับ
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ร่องแก้มใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกส้มนิดนึงแล้วก็ด้านข้างที่เว้านิดนึงจะให้คุณหมอเติมหน่อยเพราะว่าหน้าเขาค่อนข้างจะอิ่มนะหน้าเขาค่อนข้างจะอิ่มเป็นแบบผู้ชายใส่ละมุนแต่ว่าของเราจะเว้าตรงนี้เพราะคุณศรีผอมมากด้วยก็จะเติมตรงนี้เข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเมื่อเราเติมไขมันเนี่ยเราก็ต้องดูว่าเราป้องกันการหย่อนคล้อยซึ่งคุณศรีถือว่ารักษาตัวเองได้ดีมากกับอายุวัยขนาดนี้ในความหย่อนคล้อยที่น้อยมากๆนะคะดังนั้นเราก็จะแค่ร้อยไหมซึ่งเป็นไหมคอลลาเจนขึ้นไปไหมคอลลาเจนเนี่ยจะมีอายุอยู่
อืม อืม เต็มอืม อืม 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 นี่ถือเป็นคำชมนะคะ อ๋อ
1-2 ปีแล้วก็จะสลายไปจนหมดกลายเป็นคอลลาเจนไม่มีการตกค้างบนใบหน้าเลยค่ะ นั่นก็คือก่อนที่เราจะทำให้ไขมันมันหนักเราก็ต้องพยุงมันขึ้นไปก่อนพยุงปั๊บเราก็ฉีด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 แล้วคุณหมอทำในห้องในการฉีดไขมันจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะทำผิว
อืม อืม อืม
ตอนนี้ผิวเราก็จะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น
อืม อืมอืม
Rejuran Exosome Chanel อื่นๆ blah blah something Jingle Bell นะคะเพื่อให้กลับไปเนี่ยปังที่สุดเด้งที่สุดเหมือนหนังหมูเลย
อืม ค่ะ โดยสรุปรวมแล้วจะให้หน้าเป็นแบบนี้ทำไม่ได้นะคะ
<laughs> สรุปว่ายาวว่า
สรุปว่าทำไม่ได้จบนะเออ <chuckles> แต่ว่ามันก็จะดูดีขึ้นใช่ไหมคะเออ
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆคนทุกคนควรมี reference ให้หมอดูเพราะว่าสิ่งที่หมอชอบกับสิ่งที่เราชอบอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้คุณสิว่าเสื้อตัวนี้สวยเอว่าไม่สวยก็ได้อะ
อืม ไม่เหมือนกันถูก อืมเราก็ชอบแบบนี้แล้วเรารู้สึกว่าอะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสุดท้ายก็ หน้าก็มีมิติมีอะไรขึ้นอืม
ใช่ ไม่เป็นไรหรอกเราจะได้เจอกันบ่อยๆเราสามารถ up version ได้ไรได้
จบ ใช่ เออ เมื่อกี้คุยกับคุณเอ๋แบบคุณเอ๋ก็มีแบบ concern นิดนึงเกิดปีจอปีมะโรงปีอะไรอย่างเงี้ยคุยกันทีนี้อ่ยากรู้ว่า
ใช
<tsk> คนที่มาทำศัลยกรรมบางทีเขาก็แบบกลัวว่าเฮ้ยโหงวเฮ้งเราจะเปลี่ยนหรือเปล่าปกติเรารับทรัพย์เยอะมาทำแล้วเราจะรับทรัพย์น้อยลงหรือว่าเราจะทำให้มันดีขึ้นยังไงรูปทรงจมูกตามีผลไหมคะ
เอาจริงๆถ้าเอาพูดจากใจจริงก่อนนะหน้าตาดีดีกว่าเสมอเลยจ้ะเธอจ๋าไม่ต้องกลัวหรอกว่าหน้าตาดีขึ้นแล้วโหงวเฮ้งจะแย่ลง
เอออืม อ่ะก็จริง พอเรามาส่องกระจกแล้วแบบวันนี้เราสวยขึ้นน่ะเราก็อยากทำงาน
เอาจริงๆถ้าเราทำหน้าเราให้เหมือนเศรษฐีพันล้านแล้วเราจะเป็นเศรษฐีพันล้านไหม มันก็ไม่ใช่ไงดังนั้นก็คือคนหน้าตาดีดีขึ้นเสมอนะเราเอ่ยชื่อดาราไม่ได้แต่คุณศรีก็น่าจะนึกออกว่าดาราอันดับต้นๆของประเทศไทยใครที่เคยไม่ปัง้แล้วทำแล้วตอนนี้ปังมาก
ไม่เป็น เออ เออ ก็ทำมาแล ว อา
เบอร์ต้นๆของไทยตัวแม่ๆอายุประมาณ 40หลายคนมาก
อืมๆๆอา อ่าแล้วทีนี้ มีเทคมีทริกไหมว่าจมูกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเผื่อเป็นความรู้แล้วกันให้เขาตัดสินใจ
อันดับแรกคือตาต้องไม่ตก
ตาต้องไม่ตก
สำคัญมากตามันตกมันไม่เปิดรับทรัพย์ตาเป็น่เรื่องของทรัพย์เกี่ยวกับโชคลาภก็คือตา
อืม ใช
งั้นตาต้องไม่ตก
อ้าวแล้วจมูกที่เคยได้ยินว่าจมูกเป็นเกี่ยวกับโชคลาภไม่ใช่หรอ
ทั้งสองอันเขาบอกว่าตาเกี่ยวกับโชคลาภเกี่ยวกับเปิดรับทรัพย์จมูกเกี่ยวกับเรื่องแบบเฮงๆอ่ะปังๆอะไรอย่างเงี้ยดวงใช่
กับเหมือนอ่ะ อืม อ่าการเก็บเงินอยู่เก็บเงินไม่อยู่อ๋อ
จมูกก็ไม่ควรจะเห็นรูจมูกรูจมูกต้องไม่เล็กต้องไม่เป็นสามเหลี่ยมปลายต้องไม่เชิดจนเกินไปแล้วก็ต้องไม่แหลมจนเกินไปแล้วจมูกก็จะต้องมีเนื้อต้องไม่ดูเป็นรีบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แล้วงุ้มดีไหมหยดน้ำ
ต้องมีแต่พอดีคือจุดที่มันเว้าขึ้นนะคะ
อ่า
อ่ะกับจุดที่หยดน้ำอ่ะ
อ่า
วัดใหม่จุดที่เว้าขึ้น
อืม
จนถึงริมฝีปากล่าง
อืม
อ่ะจนถึงริมฝีปากบน
อืม
แบ่งเป็น4ส่วน
อืม
จุดที่เว้าขึ้นจนถึงติ่งอันเนี้ยต้องเป็นแค่1ใน4ของทั้งหมด
อืม อ่าก็คือตรงนี้แบ่งก่อนสี่ส่วนปึ๊บปึ๊บปึ๊บพอขึ้นมาจุดที่มันเว้าขึ้นต้องเป็นแค่ 1ถึง1ใน 4 ที่วัดมาแล้วจากตรงนี้
ใช่จนถึงติ่ง 1 ใน4 ใช่ถ้ายาวเกิน1ใน4จะกลายเป็นแม่มดพ่อมดทันที
อื
อันนี้คือหลักความสวยของจมูกมาตรฐานเลย
ม ทีนี้คุณหมอเขาจะมีการแนะนำไงสัดส่วนของหน้าผากของอะไรที่เราเห็นว่าอุ้ยสัดส่วนของดาราฮอล่ลีวูดคนนี้สวยที่สุดในโลกต้องมีหน้าผากเท่ากับตรงนี้เท่ากับตรงนี้
ใช สมัยก่อนเราเอา1ต่อ1ต่อ1
อืม อืม
อ่ะก็คือตรงนี้
อืม
จนถึงหัวคิ้วหัวคิ้วจนถึงปลายจมูกปลายจมูกจนถึงปลายคางแต่หลังๆเทรนเราเปลี่ยนเราก็เลย
อืม อืม
adapt นิดนึงเป็น1ต่อ1ต่อ 0.9 คือช่วงนี้นิยมหน้าสั้นข้อดีของผู้หญิงหน้าสั้นก็คือคุณจะดูหน้าเด็กตลอดกาลใช่
อ่า เออ หน้าเด็ก เหมือนน้องลิซ่าเนาะ
เหมือนลิซ่าเหมือนอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบดูหน้าเด็กดูหน้าแบบเป็นเหมือนแบบหน้าแมวอ่ะมันเด็กๆอ่ะ
ใช่เขาก็จะเด็กตลอดกาลอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วงหลังๆก็เลยจะเป็น1ต่อ1ต่อ 0.9 ส่วนคนที่ทำศัลยกรรมแล้วสวยยากคือคนตาแบบไหนรู้ไหมคะให้เดา
เออ 0.9 ตาแบบตาชั้นเดียวเหรอ
ตาห่าง
อ๋อตาห่าง
ตาห่างอะแก้ด้วยศัลยกรรมไม่ได้ยากมากอย่างเก่งก็ได้แค่เปิดหัวหน่อยทำจมูกให้โด่งนิดแต่ห่างยังไงก็คือห่าง ดังนั้นคนตาห่างเนี่ยจะทำตาออกมาแล้วสวยน้อยที่สุด
อืม แต่ก็สามารถแก้ได้แต่แก้ได้ไม่เยอะ
น้อยค่ะ
น้อยทีนี้รูปปากอะมีผลไหมเอออย่างเงี้ยีสมมติคุณสีเนี่ยอยู่เฉยๆอะจะรู้เหมือนมีความรู้สึกว่าหน้าไม่รับแขก
น้อย ม เห็นอยู่
หน้าบึ้ง
เมื่อกี้หันไปมองอยู่
ใช่ ซึ่งจริงๆแล้ว เราไม่ได้ทำอะไรนะ ใจเราปกตินะ แต่ว่าถ้าเรานั่งเฉยๆเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะรูปปากเราอะเป็นรูปปากคว่ำอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกค่ะ
แล้วแก้ได้ไหมคะ
ได้เมื่อกี้คิดว่าจะบอกหมออยู่ อยากจะให้ยกมุมปากและเติมฟิลเลอร์ปากบนหน่อยหนึ่งเพราะว่าปากคุณสีอะริมฝีปากบนอะริมฝีปากบนทางขวาของคุณสีหนากว่าทางซ้ายแล้วทางซ้ายมันเว้าขึ้นไปเยอะกว่าทำให้เวลาพูดแล้วปากมันดูเบี้ยว
อืม นางรู้ได้ไงวะ
มองอยู่
นางรู้ได้ไงวะ
ก็เลยกะว่าจะรอบอกคุณหมอทีเดียวว่าเดี๋ยวเราจะยกมุมปากขึ้นไปแล้วก็เติมฟิลเลอร์แต่ว่าเน้นริมฝีปากบนทางซ้ายมากกว่าทางขวา
เอออืม อืม แล้วถ้ายกมุมปากอย่างเดียวกลายไม่เป็นว่าสมมติว่าหน้าเราอยู่แบบเนี้ยเรายกอย่างเดียวไม่ดูเป็นแบบตัวโจ๊กเกอร์หรอ
ไม่ค่ะมันจะยกนิดเดียวยกแค่พอไม่บึ้ง
อืม อืมอืม
ซึ่งตอนแรกอะเอ๋ไม่ได้พูดถึงยกมุมปากเพราะว่าเรามี plan ว่าเราอาจจะทำโครงหน้า
อืม อืม
ถ้าทำโครงหน้าทำศัลยกรรมปากไม่ได้ทุกเคสที่ทำโครงหน้าปากจะเปลี่ยน
อืม อืม
พอไม่ทำโครงหน้าเราก็เลยทำปากก่อนได้
ยกมุมปากยกกับอะไรคะ
ผ่าตัดเลยค่ะกรีดข้างนอก
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บเป็นวิธีเดียวแต่ว่าเวลากินก็คือต้องระมัดระวังกินแบบผู้ดีอังกฤษอะค่ะคำเล็กๆเข้าไปก่อน
อันนี้ไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักค่ะ
เวลา เราคีบตะเกียบเข้าไปแล้วก็อ้าปากเข้าไปตรงกลาง
นานไหมคะ
ก็ อยากให้เดือนแรกอ้าปากน้อยๆไม่อ้าเยอะ
แสดงว่าเราขายของไม่ได้แล้วนะ
ขายได้แต่ว่าพูดเล็กน้อยๆอย่าแบบว่า action เยอะ
น้อยๆ ใส่ feeling ไม่ได้
แต่เดือนแรกเรามีฉีดไขมันเรามีทำผิวอะไรๆไปอยากให้คุณศรีแสดงอารมณ์ให้น้อยที่สุดอยากให้สวยแล้วหยิ่งมากยโสอยู่เดือนหนึ่ง
อืม ได้ ได้ค่ะไอ้ตรงนี้ถนัดมากค่ะสวยและหยิ่งมาก <laughs> โอเคตามนั้นมีอะไรจะเสริมไหมเกี่ยวกับเรื่องโหงวเฮ้งกับอะไรก็สบายใจเถอะทำแล้วสวยขึ้นก็ทำ
ใช่ทำแล้วให้มันสวยขึ้นแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องดูไม่เป็นศัลยกรรมพลาสติกอันนี้คือเอกเน้นมากอยากให้สวยเหมือนเรามีแม่สวยอะ
일단 코 이렇게 세워보시 고요.
จับกระจกนะคะ เดี๋ยวคุณหมอแนะนำให้
눈을 보면
เริ่มจากตาก่อนนะคะ
이 제 이쪽 눈은 좀 눈이 좀 이제 안 떠지거든요. 좀 졸려 보이는 느낌이 좀 있고 요.
อืม อืมเหมือนตาเหมือนตาเหนื่อยตาง่วงนอนนะคะ โดยเฉพาะฝั่งนี้เนาะ
그래서 납다,
หลับตาค่ะเดี๋ยวคุณหมอลองจับ
울림다. 여기는 이런 식으로 좀 또렷하게 떠져야 되 고,
อืม คุณหมอจะเน้นปรับกล้ามเนื้อตาให้นะคะ ชั้นตาจะเล็กๆชอบเป็นชั้นแบบหลบในไหมคะ
납 다, 름다.
นี่ค่ะ
จริงๆก
อืม็
อยากให้ได้ ไม่ใหญ่มากแต่ก็ไม่ต้องหลบในก็ได้
อ่า 라인은 최대한 작게
อืมอืม
원하 신 대 요.
그 래 요?
아,차 은 우처럼
อืม
어쨌든 요 정도 쌍꺼풀 라인 느낌은 괜찮으신 거잖아요, 그렇 죠?
อืม
네.
ถ้าอย่างนั้นชั้นเล็กๆก็น่าจะเหมือนชั้นเก่าของเรานะคะ เพราะชั้นไม่ได้ใหญ่
ค่ะ
여기 는
อืม
มาก
너무 이제 가까워서 좀 이렇게 내려온 느낌이 있거든요.
อืม นี่
그래서 여기 이제 좀 이렇게 올려줘야 될 것 같아요. 이렇게 올려주고.
แล้วก็คุณหมอแนะนำเป็นการทำ Endotine นะคะ ก็คือการยกคิ้วขึ้นไปให้ห่างจากตาเนาะให้หน้าดูเด็กขึ้น
그리고 이제 눈 사 이 거리가 조금 멀고 몽고주름이 좀 있거든요. 그래서 트임을 조금 자연스럽게 좀 해야 될 것 같아요.
นี่ คุณหมออยากให้มีการเปิดหัวตาด้วยนะคะ เหมือนหัวตาของเราตอนนี้มันดิ่งลงมาอย่างนี้มันไม่ค่อยสวยนะคะ
อืมอืม อืม
โอเค
여기 아랫입술은 괜찮을 것 같고 여기만 조금 넣어주면 될 것 같긴 하거든요.
อืม
네, 한다고 하면은 자연스럽게, 네, 과하게 할 필요는 없을 것 같고.
อืม อืม 필러만 아니면 입꼬리 같이
입꼬리는 그냥 필러만 좀 넣어보죠, 뭐.
อืมคุณหมอบอกว่าก็คือปากเรามันไม่ได้คว่ำแบบขนาดนั้น เดี๋ยวคุณหมอจะใช้ฟิลเลอร์ค่ะ เดี๋ยวจับแต่งทรงให้ละกันนะคะ เดี๋ยวจะพยายามยกมุมให้ด้วยฟิลเลอร์นะคะอืม
แล้วทีนี้เมื่อกี้คุณหมอพูดเรื่องจมูกใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ความโด่งของจมูกนี่ไม่ต้องเพิ่ม
코 높이는 얼마 정 도
อยากได้แบบนี้เลย
코는 일단은 코끝은 일단 이제 연골 이용해서 가능한 만큼 이렇게 높이는 거고요.
음 네
콧대는 지금 많이 낮진 않거든요. 그래 서 한 3mm?
อืม
그 정도만 들어가면 될 것 같긴 해요.
อืม ความสูงของจมูกตรงสันตรงนี้นะคะ คุณหมอคิดว่าจะใส่ซิลิโคนประมาณ3มิลลีนะคะ เพราะว่าเรามีสันอยู่แล้วไม่ต้องใส่ใหญ่ก็ได้ค่ะ แต่จะเน้นตรงปลายให้นะคะ
อืม
เอาไปทรงตรงๆเขาชอบตรงๆ
แต่ว่าความแบบ
직선 모양이어서
ความเชิดขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบเชิด
เขาไม่ชอบปลายเชิดเขาชอบปลายหยดปลายหยดน้ำ
เออ 아, 코끝은 볼륨 좀 있게 많이 들리지 않게.
아까 얘기 드린 것처럼 콧대가 많이 보이 니까 조금 내리면서 이렇게 해야 된다 고.
อืมใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ คุณหมอจะพยายามดึงลงมาเพื่อปกปิดรูจมูกด้วยนะคะ
밀고 있으 니까요. 네, 아까.
ตอนนี้เหมือนเห็นรูจมูกได้ชัดเจนเกินไป เดี๋ยวคุณหมอจะพยายามทำให้เนาะโอเค ตามนี้เลย
เมื่อกี้ไปตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ตรวจความดันเจาะเลือด เดี๋ยวเรารอ CT scan นะคะ
음성으로 보면 안 그랬는데.
고개를 움직이지 마세요.
รบกวนอย่าขยับนะคะ
CT scan ก็โอเค รู้สึกแบบทำให้เรามั่นใจและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าแบบเขาก็ทำโครงหน้าอะไรไปอะไรอย่างเงี้ย หมอจะได้ check up ทุกอย่างให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะลงผ่าค่ะ วันนี้ก็ปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณหมอก็ว่าในส่วนที่ต้องการแก้ไขต้องการทำอะไรให้นู่นนี่นั่นทั้งหมด แล้วตอนนี้ก็แบบเริ่มตื่นเต้นแล้ว ตอนแรกไม่ตื่นเต้นเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
A few moments later.
ก็ ตอนแรกออกมาก็มึนๆอาจจะแบบยาชาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็โอเคแล้ว ขอให้พักประมาณ2 ชั่วโมง ตอนทำตารู้สึกเพราะว่าหมอต้องปลุกตลอดเลยอะหมอปลุกให้ลืมตาหลับตาลืมตาหลับตาตอนทำตายังรู้สึกเล็กๆแต่หลังจากนั้นอะ ไม่รู้สึกอะไรเลย วันที่2นะคะ Day 2 ค่ะ วันนี้คุณหมอนัด 11:45 เพื่อไปเอาจมูกออกแล้ว แล้วก็จมูกด้านในเอาออก อยากเอาออกมากเพราะว่าตอนนี้ เหมือนน้ำคลั่งในนี้เยอะมากไปหมดเลยอะอยากให้เขาดูดออกให้หมด แล้วก็เสร็จจากนั้นก็จะมีการไปอบตัวเพื่อลดบวมค่ะ อีก1 ชั่วโมง
Day 3 วันที่3แล้ว วันนี้ได้ไปสระผมแล้วค่ะ ดีใจมากเลย แล้วก็ทานอาหารได้ปกติ ไม่ปวดไม่อะไรเลยค่ะ รู้สึกดี มีอย่างเดียวก็คือแค่ตึงๆตรงส่วนตรงจมูกแค่นี้เอง ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วอยากจะให้หมอแกะจมูกออกแล้ว
ดูว่ารูปทรงมันจะเป็นยังไงนะคะ ไปโรงพยาบาลกันดีกว่า วันที่ 4 แล้วนะคะ วันนี้ก็อาการปวดก็ไม่จริงๆไม่มีแล้วแต่ว่าตอนเช้ารู้สึกเหมือนเริ่มแบบมีอาการปวดหัวนิดนึง อันนี้รีวิวจากความจริงนะคะ แต่ว่าพอกินยาไทลินอลไป 2 เม็ดก็คือหาย อันนี้ก็คือหายเลยเหมือนไม่มีอะไรเลย หน้าเริ่มยุบบวมมากขึ้นลองดูเองนะคะ Day 5 ค่ะวันนี้ ก็รู้สึก โอเคขึ้นดีขึ้น แต่ว่า ตรงศีรษะนี่ก็รู้สึกเหมือนแบบชาๆ ความรู้สึกชาแบบมากขึ้น วันนี้ Day 7 แล้วค่ะ ตัดไหมทุกอย่างแล้วนะคะ ตัดไหมตาเรียบร้อย ดูสิคะทรงตาคือแบบรู้สึก happy มากค่ะ วันนี้ Day 8 แล้ว เราได้กลับเมืองไทยแล้วนะคะ วันนี้ดีใจมากเลย ดูสภาพหน้าหลังจาก 8 วันก็ ถือว่ายุบเร็วอยู่นะ ก็ ดูค่ะ วันนี้วันที่ 11 นะคะ Day 11 หลังจากทำศัลยกรรมมานะคะ หน้าเขาเริ่มเข้าที่ขึ้นรู้สึก happy ขึ้นค่ะ รู้สึกเดินออกไปข้างนอกแล้วคนบอกว่าหน้าเหมือนโยชิอะค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เอมมี่นะคะ เป็นตั๋วเจ้ค่ะ เป็นเพื่อสมัยเมื่อสมัยสาวๆ เรามาแวะดูดวงกันนะคะที่เกาหลี ยังไงการดูดวงเป็นไง หน้าไม่พร้อมแต่ว่าเงินเราพร้อมนะคะ ก็เลยพามาเที่ยวดีออคาเฟ่คราวที่แล้วมาแล้วไม่ได้จองก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างใน